สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนกับเพจ Meeple Geek กันอีกครั้งนะครับ เดือนนี้ขอเสนอ Spy Family Mission for Peanuts The Card Game นะครับ ทำไมกลายเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนนะ ไปชมเหตุผลกันดีกว่า ผมบอกเลยว่าเกมนี้นะครับ เหตุผลแรกคือผมชอบน้องอาเนีย <laughs> ก็คือ ผมเป็นคนที่ชอบการ์ตูนหรือมังงะนะครับ Spy Family มากๆอยู่แล้ว ดังนั้นเหตุผลแรกที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้มันเจ๋งก็คือตัวของ การที่เอามังงะอนิเมะนะครับ มาทำเป็นบอร์ดเกม แล้วมันดันกลมกล่อมครับ มันกลมกล่อม คือจริงๆแล้วนะครับ บอร์ดเกมส่วนใหญ่เนี่ยมีการเอาตัวของอนิเมะมาทำก็หลายเกมอยู่นะ ถ้าใครเคยเห็นเช่นตัวของ Death Note อะไรพวกนี้ก็เอามาทำครับ แต่เกมนี้มันเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าทำออกมาแล้วเนี่ย มันกลมกล่อมกำลังดีครับ ไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยากมาก แต่บอกเลยว่ามันมันโอเคเลยนะครับอ่ะคราวนี้โอเคยังไงนะ มาดูของดีกว่าครับ ของเนี่ยมีทั้งหมด สาม ส่วนเท่านั้นเองเนาะ มีตัวการ์ดนะครับนี่ ยี่สิบห้า ใบ มี reference นะครับ แล้วก็มีถั่วนะซึ่งผมใส่ถุงซองไว้ด้วยนะครับ กันมันเป็นรอยนะครับ แล้วก็คู่มือไม่นับก็ได้เนาะ ส่วนนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ผมได้มาจากข้าวหน้าเนื้อนะครับ การ์ดมีแค่นี้ครับ ของมีแค่นี้เอง คืออย่างแรกคือมันพกพาง่ายครับ ถ้าคุณแบบอยากจะเอาเกมนี้ไปเล่นคุณแค่ใส่เนี้ยกระถั่วครับ ใส่ถุงซองอะไรก็ได้ครับแล้วเอาไปเล่นได้แล้ว พร้อมเล่นตลอดเวลา นี่คือความเจ๋งข้อแรกครับ บอร์ดเกมบางทีมันไม่ต้องมีอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อน มันแค่เรียบง่ายก็พอแล้วเนอะอันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ ระบบเกมครับ คู่ตัวระบบเกมเนี่ย มันจะเป็นเกมการ์ด feel แบบ Love Letter ครับ โดยเราจะมีอาชีพต่างๆนะ ทั้งหมด แปด อาชีพนะครับ ซึ่งแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกัน โดยกลไกการเล่นเกมเนี่ยครับ มันจะมีคำอยู่ สองคำที่ว่า assist กับ deploy อ่าตอนเราเล่นเนี่ยเราจะเล่นคล้ายๆ Love Letter แต่ว่าต่างที่เราจะมีอาชีพวางตรงหน้าเรานะครับ เช่นสมมุติว่าผมมีอ่าน้องอาเนียวางตรงหน้าผมนะครับ ตอนวางตรงหน้าจะไม่มีความสามารถอะไรเลยครับ แต่เวลาเราเล่นเกมเนี้ยมันจะมีการจั่วการ์ดขึ้นมานะครับหนึ่งใบคือในมือจะมีสองใบ ใบแรกคือใบที่เรามีแต่ละ turn จะจั่วมาหนึ่งใบ จั่วปุ๊บเราจะเลือกว่าเราจะทำเอาการ์ดเนี้ยไปทำอะไร ระหว่าง assist หรือ deploy assist คือการทิ้งลงกองทิ้งของเราเอง และใช้ความสามารถของตัวละครที่ระบุไว้ ถ้า deploy คือการแทนที่ใบนี้ แล้วใช้ความสามารถของเขาครับ ซึ่งบางใบก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรเป็นพิเศษนะ อย่างอันเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรแค่บอกว่าไม่ถูกกำจัดโดย Assassin นะครับ เพราะว่า Assassin คือคุณแม่ยอ คุณแม่ยอจะไม่ทำร้ายลูกอยู่แล้วครับ แค่นั้นเองครับ ง่ายๆแค่นี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรมากมายฮะ ตัวเกมเข้าใจง่ายๆแค่นี้ครับ ทำอย่างนี้ไปจนกระทั่งมีเงื่อนไขอยู่สามข้อ ซึ่งข้อแรกเนี่ยผมชอบมากๆ คือ คุณจะชนะเกมทันทีถ้าคุณจั่วมาแล้วนะครับ และตรงหน้าคุณรวมกันได้แบบแบบนี้ ครอบครัว ผมรู้สึกว่านี่คือการสะท้อนธีมที่เจ๋งมากๆ คือมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย แต่ก็เนี่ย Spy Family ไง ก็ spy กับ Family ครบก็คือชนะหนึ่งแต้มนะแค่นี้แหละครับ อันนี้คือวิธีชนะที่หนึ่ง สองก็คือกำจัดผู้อื่นครับจนเหลือเราคนเดียวก็จะชนะเหมือนกันสามคือเราเนี่ยครับ ก็เล่นจนการ์ดหมดกองยังไม่มีใครชนะเนี่ย ก็จะไปวัดพลังกันนะครับผมซึ่งระบบวัดพลังเกมนี้เนี่ย มันก็ไปอินธีมอีกนะ มันจะบอกว่าเนี่ยให้คุณดู ranking ตามนี้ ranking แรกก็คือพ่อลูกนะครับ สามีภรรยาหรือแม่ลูกนะก็ไล่มาอันดับหนึ่งอันดับสองคู่หูทำงานสามอันดับสี่ก็คือสัตว์เลี้ยงกับอาเนียนะครับผมคุณบอลนะฮะห้า agent นะครับผมกับ handler คือผู้สั่งการผู้สั่งงานอะไรเงี้ยนะแล้วก็พี่น้อง เนี่ยมันอินธีมอีกอะคืออินแรก อินสองอินสามคือผมบอกเลยว่าเกมเนี้ยไม่มีอะไรครับ แต่มันอินธีมครับ นี่เขาเรียกว่าบอร์ดเกมสะท้อนธีมที่แท้จริง คือมันสะท้อนธีมเลยว่านี่คือ Spy Family ใครดู Spy Family มารู้เลยว่าถ้าครบครอบครัวคือชนะเกมหนึ่งแต้มกำจัดคนอื่นใช้แม่ยอจัดการได้เหมือนกัน จริงๆใช้อ่าคนน้องก็ได้ครับ คนน้องก็เป็นความสามารถกำจัดเหมือนกันแต่ต้องเจอ spy คุณน้องจะไม่จัดการคนอื่นนอกจาก spy นะครับดังนั้นใครถือ spy ไว้ก็เสี่ยง เพราะ spy มันลงมาเล่นไม่ได้ ถ้าลงมาเล่นเมื่อไหร่มันต้องเอากลับเข้ากอง แต่บางทีเราเสี่ยงเรากลัวมากแล้วก็ส่ง spy ไปก่อนเข้ากองไปก่อนก็ได้ เพราะมันบอกให้ trade การ์ดนี่กับ top card นะครับ และ shuffle นะครับ แต่ข้อควรระวังนะเนี่ยอย่างเงี้ย เกมมันมีกลไกของ Assassin อยู่ Assassin เนี่ยเป็นกลไกที่เจ๋งมากสำหรับเกมนี้นะผมบอกเลย เพราะว่า Assassin คือบอกว่าเมื่อไรที่การ์ดนี้ครับ put into your hand ครับ ยกเว้นการจั่วจะถูกกำจัด อ่าคราวนี้เกมมีระบบอะไรบ้าง อย่างนี้ ให้ trade ถ้า trade ไปเจอแม่ยอก็แพ้ อันนี้ไม่โดนครับ อันนี้มันห้ามโดนจัดการใช่ไหม อันนี้จัดการคนอื่นอยู่แล้วเนาะ อันนี้ให้ look at ไม่มีอะไร อันนี้ให้ draw draw นี่รอดไม่โดนนะครับ informant ให้ trade trade นี่ตายได้เลย ถ้า trade ปุ๊บ เราเอาแม่ยอส่งปุ๊บเขาตายเลย อันนี้ draw ไม่โดนนะครับ อ่า handler ให้ pick แล้วก็เปลี่ยน role เปลี่ยน role ไม่มีผลอะไรนะครับ แต่ shuffle discard เข้า deck และหยิบนะครับเลือกผู้เล่นหนึ่งคน trade their hand กับ top card นะอันนี้ก็คือสังหารได้เหมือนกัน อันนี้ชี้ spy อย่างเดียวครับ ไม่สนใจพี่สาวเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เข้าใจพี่น้องเนาะ อันนี้ให้เราจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เลือกผู้เล่นหนึ่งคน ให้เขา discard ในมือแล้วเอาจากในจากในมือเราไปใบหนึ่ง ถ้าเราจั่วได้แม่ยอส่งแม่ยอไปเขาก็จัดการเขาได้ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่เจ๋งอีกอันหนึ่งคือผมจะบอกว่าเกมนี้ draw ไม่มีผลแต่อันอื่นมีผลหมด ดังนั้น ระบบ Assassin ก็เลยเป็นระบบเด่นของเกมนี้ และมันอินธีมด้วยเพราะแม่ยอเป็น Assassin ครับ ผมรู้สึกว่าเกมการ์ดมีแค่นี้นะครับ แต่ก็สร้างความลึกได้ประมาณหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเกมมีลูกเล่นมีอะไรที่น่าสนใจเนาะทั้งอินธีมด้วยนะครับ และถั่วด้วย <laughs> ถั่วสำคัญมากนะอันนี้เกมก็เลยเป็นเกมที่ผมว่ามันมี อ่าระดับของความน่ารัก ความสนุกแล้วก็ความอินธีมเนี่ยครบถ้วนนะครับมันก็เลยกลายเป็นบอร์ดเกมที่ เรียกว่ากลมกล่อมแล้วก็ยอดเยี่ยมนะครับโอเคว่าระบบเกมอาจจะมีแบบอ่า Kingmaker บางส่วนบ้างเพราะเรารู้จุดเราก็เล่นยิงไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีท่าบางท่าที่เป็นท่า fix บ้างแต่สำหรับผมผมว่ามันสนุกดีนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะไหลลื่นนะครับอ๋อมีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ายังไม่ได้พูด จุดนี้ Look at top card เนี่ยสามใบและ discard หนึ่งใบแบบคว่ำเนี่ยมันก็คือเป็นกลไกที่สมมุติเราจั่วได้ spy ใช่ไหมเราไม่อยากให้รอบนี้จบด้วย spy แล้วก็คว่ำไปเลยก็ได้ คือมันสามารถแก้เกมได้ครับว่าเฮ้ยจั่วได้ spy ซ่อนไปดีกว่าหรือ assassin อยู่ตำแหน่งนี้เอาให้มันอยู่กับโทนี้ดีกว่าเพื่อจะหา combo จัดการอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นเกมที่มีลูกเล่นนะครับจังหวะนะครับ pacing ของเกมเนี่ยค่อนข้างเจ๋งดีนะ เกมกล่องไม่ใหญ่เล่นง่ายๆแล้วก็อินธีม บอกให้ใครมาเล่นก็สนุกนะครับ คนที่เรา ไม่เคยเล่นบอร์ดเกมมาก่อนแต่อ่านมังงะอนิเมะนะครับดูอนิเมะเนี่ย Spy Family เนี่ยก็เข้าใจได้ไม่ยากครับเพราะ skill แทบจะแบบถอดมาจากตัวละครเลย อย่างสนธยาใช่ไหมก็ไม่มีอะไรครับก็คือตัวเองต้องสับเข้ากองตลอดไม่มีวันแบบสนธยาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ spy ร้อยหน้าพันหน้าเนี่ยก็เข้ากองตลอดไม่มีวันโดนจัดการได้นะครับยกเว้นโดนน้องชายคนนี้ อันนี้ก็แอบดูนะในมือได้เพราะเป็น telepath นะอ่านใจได้ก็สมสมจริงแล้วก็ไม่มีคุณแม่จัดคุณแม่จัดการเขาไม่ได้นะครับคุณแม่ไปทำร้ายลูกสาว คุณแม่ก็สังหารคนได้หมดเลยนะครับไม่มีความสามารถ assist แต่ว่า เขากำจัดคนอื่นผ่านการแบบจดส่งไปแล้วก็โดน deploy นะครับลงมาปุ๊บไม่สามารถโดน trade หรือ discard โดยคนอื่นได้คือตัวนี้ก็ป้องกันทุกอย่าง เซียก็มองอนาคตสมจริงมาก อันนี้ให้ข้อมูลก็ trade มือได้จัดการได้ก็คือเปลี่ยนลูกเล่นได้เยอะแม้เปลี่ยนข้อมูล อันนี้ก็เป็นตัวส่งการ์ดให้เพื่อน หรือการ์ดใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ก็ทำให้เกมมันมีจังหวะ pacing ใหม่ๆนะครับ Secret Police นะครับผมก็จัดการ spy ได้ก็เจ๋งแล้วก็ไม่โดน Secret Police สอบถามกันเองเพราะตำรวจเหมือนกันเนาะ แล้วก็ agent ครับที่ส่งการ์ดเราไปสังหารเพื่อนได้หรือจะใช้ skill ของเพื่อนก็ได้นะครับผมว่า skill มันไม่ได้มีอะไรยากเรียบง่ายแต่สนุกครับ และนี่ก็คือบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของเพจ Meeple Geek ในเดือนนี้นั่นเองนะครับ สำหรับเดือนหน้านะผมจะ รีวิวอะไรนะครับผมติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันครับ